ร้านขายไก่ครับไก่ลาดไก่พื้นบ้านพี่น้องเอ้ยเป็นตัวก็ขายซับแบ่งก็ขายพี่น้อง อันนี้ขายเป็นกองในขายกองใดไหมค้าจังซี่นะนี่
สาวห้าพัน
สภาพมันขีดเนาะประมาณห้าสิบบาทไก่ลาดมาหน่อยหน่อยนี่
ลา
ไก่ลาดก็มีเป็ดก็มีพี่น้องนี่
เออมาซื้อเด้อ
โดย ร้านขายหวายแล้วก็มีพวกเมล็ดหมากข้าวโพดแล้วก็ผักบุ้งครับพี่น้อง ตลาดเมืองน้ำบากต้องตื่นแต่เช้าระหว่างหกโมงมาหาหกโมงห้าสิบกำลังทีของขายจะลายแต่ถ้าเข้ามาหลังเจ็ดโมงนี่ตลาดจะเริ่มบางแล้วพี่น้อง ถ้าจะเห็นบรรยากาศจากที่ต้องตื่นแต่เช้าอีกนี่ครับพี่น้องจะเห็นนะบรรยากาศ งามๆสาวลาวนางขายเครื่องขายของครับ ผักกาดแล้วก็มี นี่ครับผักกาดขาวแล้วก็มีกระหล่ำพี่น้องแล้วขายกบแล้วก็ปลาปลานิลปลาดุกครับร้านนี้ครับ โอ้พี่น้องครับปลาดุกเมืองน้ำบากตัวใหญ่เนาะแม่ค้าเนาะ นี่พี่น้อง ปลาดุก ปลานิลแล้วก็ซีนงัวซีนหมูครับพี่น้องซีนควายซีนหมูครับลายแห้งครับ นี่เป็นเลือดครับ เลือดเลือดสดครับแล้วก็มีเพียในขวดน้ำน้อยนะขวดน้ำมันนะ อย่างเลาะเที่ยวเลาะชมกันต่อครับนี่คือบรรยากาศสุดยอดตลาดขายอาหารของป่าธรรมชาติที่เมืองน้ำบากครับ อันนี้มาคอใบข้าวมีขายนะครับที่ตลาดเช้าเมืองน้ำบากอันนี้กองกระไดไหมคะเอากองหนึ่ง มาคอใบข้าวกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่แซ่บพี่น้องครับ เริ่มมีขายแล้วที่เมืองน้ำบากครับ กองละห้าพันกีบครับพี่น้องสิบบาทต่อกองหนึ่ง มีเด้อเงินเด้อ โดยขอบใจเด้อแม่ค้าใจดีแถมให้พี่น้อง มากินน้ำบ่ <laughs> โดย บรรยากาศพี่น้องคักหลายครับพี่น้องตลาดนี้นะ แม่ค้าขายมาคอใบเข้าอยู่ตรงกลางของตลาดเลยครับพี่น้อง อาหารแซ่บในช่วงย่างเข้าสู่หน้าหนาวครับ อันนี้นกกระยางขาวเนาะไอ้เนาะ มีอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องนี่นกกระยางขนาดนี้ แต่มาแบบสดๆยังบ่ตายครับพี่น้อง นกกระยาง นี่ก็จะเป็นร้านขายหน่อไม้ส้มแล้วก็มี น้ำปูในกระปุกนะครับพี่น้องแล้วก็มีผักตำลึงมะขามมะหุ่งน้อยครับร้านนี้ครับ อันนี้หน่อส้มเนาะไอ้เนาะ โดยหน่อแซ่แล้วก็มีกระปูครับพี่น้อง ผักกระเสริมมักเพชรแล้วก็มี ผักบัวพี่น้องขายเป็นกองเป็นกองนี่ขายจังไดไหมค้าใช่ไหมพี่กองใช่ไหม สองพันกีบเนาะพี่น้อง สองพันกีบประมาณห้าถึงหกบาทเงินไทยพี่น้องเอ้ย มะเขือผักบุ้งแล้วก็ผักกาดพี่น้องเพื่อนหูเพื่อนตาดีของกินของขายมันหลายนะพี่น้องส้มผักร้านนี้พี่น้อง ส้มผักเป็นตาแซ่บเนาะแซ่บมะเขือเนาะแม่ค้าเนาะมะเพ็ดก็ใส่เนาะ นี่พี่น้อง
ขิง
สูตรการเฮ็ดส้มผักที่เมืองน้ำบากเนี่ยจะใส่ทั้งมะเพ็ดมะเขือแล้วก็ใส่ขิงพี่น้องแล้วก็ใส่ผักแล้วก็คั่นเข้ากันเนาะแม่ค้าจากมือมันสดมันเป็นนะไม่ใหญ่
เออมื้อหนึ่งคืนหนึ่งก็เป็น
คืนหนึ่งพอดีแซ่บเนาะ นี่ครับ บรรยากาศกำลังคักเลยพี่น้องคนกำลังมาซื้อเครื่องซื้ออาหารหลายนะ อันนี้มักยังมักใบวะหน่อยหน่อย
มักใบ
มักใบมีขายที่ตลาดเช้าเมืองน้ำบากอันนี้ขายยังไงแม่ค้าสินะ
โลละแสนสองอันนี้มัก
โลละแสนสองวะ อ๋อขีดหนึ่งวะเอาขีดหนึ่งก็ได้โดยโดย มากใบพี่น้องครับกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆแพงกว่าสิ้น แพงกว่าสิ้นควายพี่น้องครับเพิ่งขายโลละแสนสองเลยนี่ประมาณสองร้อยสี่สิบบาทต่อโลหนึ่งครับเดี๋ยวซื้อมาซิเบิ่งเพราะว่าปีมาปีแล้วทีมงาน YouTube ซ่องผลิตใส่ผ้ากินนี่แซ่บหลายพี่น้อง เลย <laughs> นี่ครับพี่น้องหมากใบครับ หมากใบนี่ก็คือเอาไปกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่แซ่บพี่น้องกินกับคล้ายๆเขากินไอ้ ไอ้หม้อหม้อมะขามซุกมะขามกวนหรือว่ากินกับอ่าหมากข้อใบเข่านะแซ่บพี่น้องเมนูนี้นะกินแล้วจะติดใจครับ หยุดกินไม่ได้มันมัน อู้หอยหอมเลยบางใหญ่พี่น้องอันนี้หอยหอมเนาะ หอยหอมพี่น้องนุ่ยขนาด พี่สาวเพิ่นเลือก หมากใบครับพี่น้องเป็นเมนูที่แบบขึ้นชื่อที่เมืองนบาลแล้วก็ขายแบบแพงกว่าซินควายพี่น้องโลละแสนสองด้วย ปลาแห้งร้านนี้ครับพี่น้อง ปลาแห้งแล้วก็มีหมากสลี อันนี้ไปยังกินอันนี้นะ โอ้ไปเกลือหมูวะคนกินมาได้ตี <laughs> โดยผัก ผักบุ้งใบขิงแล้วก็มีหวดหนึ่งเข้าพี่น้องร้านนี้นะ นี่คือบรรยากาศยามเช้าๆในการมาเลาะเที่ยวชมตลาดพี่น้อง ค่อนข้างที่จะแฉะเพราะว่าช่วงตีห้าตีสี่เมื่อกี้ฝนตกครับพี่น้อง จะสมหากินอาหารเช้าในตลาดเมืองน้ำบากครับ อันนี้จะเป็นแม่ค้าขายรถด่วนขบวนสุดท้ายพี่น้องครับ โอ้หลายเนาะแม่ค้าเนาะเต็มกระบอกไม้ไผ่เลยครับนี่ ปลาสุด สุดยอดเลย ลายข้างในพี่น้องเอามาตรวจวะ มาตรวจนะ พี่น้อง
สามอันห้าพัน
มาขายของแล้วก็มีเจียวบองพี่น้อง เจียวปลามัมวะโอ้พี่น้องแนวกินขึ้นสื่อที่หลวงพระบางเนาะเจียวปลามัมอันนี้ขายยังไงไม่ค้าใช่ไหม สิบพันกีบสาบัดเอากระปุกหนึ่งกินปีกาที่แซ่บๆพี่น้องเจียวปลามัม เจียวปลามัมพี่น้องนี่ เจียวปลามัมน้ำบาก
ประมาณหนักบ้าอันนี้โอ๊ตบอด
โดย เอาไปซิมเอาไปกินระหว่างทางไปอุดมไซไปน้ำบ่ โดยนี่อาหารการกินเต็มมือเลยไม่ใหญ่ไม่ได้เราแซ่บเด้มักหลายเมนูไอ้เจียวปลามัมกับไอ้มักใบนะไม่ใหญ่เคยกินปีกานี่ นี่จะเป็นไม่ใหญ่เพิ่นขายทั้งหน่อไม้หน่อไม้ต้มแล้วก็เจียวพี่น้องครับซื้อสองอย่างนี่กินกับข้าวเหนียวแม่นแล้วเลยอาหารเช้าของนะพี่น้องนี่นี่ โดยนี่พี่น้อง <laughs> คักหลายพี่น้องเลย เมนูปลาแห้งครับ มาขายพวกกระเทียมหอมแดงพี่น้องมาเพชรร้านนี้เห็นนะ นี่คือบรรยากาศตลาดอาหารธรรมชาติ ที่น่ามาเที่ยวชมที่เมืองน้ำบากหลวงพระบางครับแนวกินแนวแซ่บเต็มมือเลยพี่น้องคักขนาดได้ตลาดนี้นะ เมนูหน่อไม้ครับหน่อใหญ่ขนาดครับ หน่อไม้แล้วก็มีมะแขวนแล้วก็มีหน่อไม้เผาแล้วก็มีพวก มะเกี้ยงแล้วก็พลูครับพี่น้องมากสลีเอาไปให้หมูนะ นี่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของตลาดครับพี่น้อง หวายแล้วก็มีผักสดจะลายพี่น้องพวกผักคาด แล้วก็ผักผักบงแล้วก็มีผักกูดจะลายพี่น้อง ผักเกษตรยอดมักอึแล้วก็มีมักน้ำแล้วก็มีมักแตงซุกครับมักแตงลายเห็นนะพี่น้อง นี่จะเป็นกระบังขายรถด่วนนอนไม้ไผ่พี่น้องมักเพชรร้านนี้ มะพร้าวสุกแล้วก็มะพร้าวห้าวแล้วก็มี นี่ครับกระบังขายรถด่วนขบวนสุดท้ายพี่น้องนอนไม้ไผ่กันนะ ที่เมืองน้ำบากหลายแห่งครับช่วงนี้นะครับ ใครที่อยากกินหรือว่าอยากเห็นบรรยากาศจังซี่ก็ต้องมาแต่เช้าที่เมืองน้ำบากครับ หน่อไม้ต้มครับร้านนี้ครับแล้วก็มีหอยจูบหน่วยใหญ่ๆพี่น้องร้านนี้ หอยจูบที่เมืองน้ำบากหน่วยใหญ่ครับพี่น้องเลย การขายมากใบมากกระดอนมากเพชร ทั้งพริกขี้หนูแล้วก็พริกใส่ตำบักหุ่งก็มีครับ มะแขวนสดแล้วก็ มะถั่วเอาไปเฮ็ดเมนูพัดนะครับพี่น้องนี่ผักอีตู้ร้านนี้ครับ บรรยากาศพี่น้องร้านนี้น้องสาวเพิ่นขายทั้งหน่อไม้ต้มแล้วก็ทั้งหอยจูบครับพี่น้องจะเป็นหน่อไม้ไล่ครับ อันนี้คือต้มสุกแล้วพี่น้อง หน่อไม้ต้มครับ นั่นจะเป็นร้านขาย ยอดมะอื้อด้วยเนาะ ยอดมะอื้อพี่น้องโดยสบายดีลาวินโด
สบายดีสบายดีโอ้ได้หลายแท้
นี่เจอแนวแซบก้อยซีนควายแล้วก็มีเจียวป่ามั่มแล้วก็
โอ
หมากใบแนวแซบทั้งหมดเลยแม่แล้วแม่แล้วแม่แล้วนี่พี่น้องนี่เด็ดเลย
้ เออมึงไปนี่เนาะว่าได้มีซอกหา ได้หลายได้หลาย
ตื่นเช้าแต่เช้าเลยทีแรกคิดว่าจะบริมาแล้วฝนตกหนักเมื่อช่วงตีสี่นะ
เออเออ
แม่ละเดี๋ยวเขาหลอกกันต่อพี่น้อง ไม่ค้านี่มาอย่างไม่คายนะ โอ้หมักไข่เนาะกองสิบพันกีบพี่น้องรสชาติมันคมวะ
เป็นแบบขมหวาน
ขมอมหวานเนาะประมาณนี้เนาะรสชาติมันพี่น้อง อ๋อดู ร้านขายศูนย์รวมอาหารธรรมชาติพวกกระปูแล้วก็เมนูปลาพี่น้องร้านนี้นะ แล้วก็มีพวกไวน์ครับร้านนี้ ข้างลายพี่น้องบรรยากาศนะ ปลาข้อปลาพันแล้วก็มีปลา ปลาลาดน้อยครับพี่น้องร้านนี้ ปลาขาวครับปลาจากน้ำบากครับ มีกระปูเป็นอยู่พวงหนึ่งพี่น้องร้านนี้นะ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงนิดหน่อยครับของขายก็เริ่มบางๆแล้วพี่น้องเพราะว่าตลาดนี้ต้องตื่นแต่เช้าอีหลีครับจากเห็นบรรยากาศของขายหลายๆนะ นี่คือบรรยากาศสุดยอดตลาดเช้าที่หลวงพระบางครับ มากใบขายดีขนาดพี่น้องครับแป๊บเดียวร้านนี้ครับจะมืดแล้วครับพี่น้อง เป็นอาหารที่แบบยอดนิยมที่หลวงพระบางครับ เมนูหมากใบพี่น้องขายดีขนาดเลย หมากใบก็หมากคอใบเข้านี่หมากใบแซ่บกว่าพี่น้องแล้วก็ขายราคาแพงกว่าพี่น้อง ผักเพชรครับพี่น้อง แล้วก็มีเมนูปลาพี่น้องหลายแห้งครับ ปลาพันปลาขาวน้อยครับพี่น้องแล้วก็มีปลาตอง น้อยนี่ครับนี่ปลาตองนะนี่ ปลารสปลาลาดก็มีครับแล้วก็มีปลาในครับพี่น้องปลาในปลานิล ข้าวใหม่ขายตลาดพี่น้องข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวห้างแล้วก็มีพวก ข้าวแกงน้อยก็มีครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นบรรยากาศทางเข้าของตลาดครับพี่น้องจะเป็นพวกขายซีนก็มีซีนแห้งมะเขือขี้หนูแล้วก็ผักอีตู้ครับพี่น้อง แล้วก็มีมักอึสองหน่วยครับโอ้คุณนะพี่น้องและขายปลาครับอยู่ด้านหน้าทางเข้าของตลาดเลยครับเมนูพวกไส้กรอกปิ้งก็มีครับ เมนูปลาแม่น้ำครับ ปลาจากน้ำบากครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศด้านหน้าของตลาดเมืองนี่เป็นเมืองผ่านจากหลวงพระบางไปเมืองง่อยหนองเขียวครับพี่น้องช่วงเช้าๆนี่เป็นเมืองที่น่ามาเที่ยวชมเพราะว่าตลาดนี่ครับของกินของขายหลายแห่งพี่น้อง อาหารเช้าครับจากตลาดเช้าพี่น้องครับแนวกินแซ่บ นี่พี่น้องยึดเลยครับ ก้อยซีนควายครับพี่น้องใส่หนังควายน้ำนี่แล้วก็ใส่ไอ้ถั่วงอกครับ อาหารเช้าที่เมืองน้ำบากครับพี่น้อง มากินข้าวเช้าที่บ้านลาวินโดครับ นี่จะเป็นเจียวปลามั่มแล้วก็มีแมงกอกยัดอั่วครับพี่น้องอาหารธรรมชาติที่ประเทศลาวครับ ครับพี่น้องกินข้าวเช้ากับทีมงาน YouTube ช่องประดับดินแล้วก็ไปลิ้นใสครับหลังจากที่พากันไปเลาะตลาดเช้ามาได้กินได้อาหารมานี่พี่น้องคนละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเมนูครับที่แนวแซ่บๆอาหารพื้นเมืองของชาวเมืองน้ำบากและกับเมืองงอยผลเซน้ำเดียวแล้วก็นี่ครับเจ้าพ่อไกด์นำเที่ยวลาวินโดครับไกด์นำเที่ยวพี่น้อง
มา
ข้าวเช้าด้วยกันเด้อพี่น้อง
กินข้าวเด้อ มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ขอซิมเมนูแรกครับพี่น้องซีนควายกว่าซีนควายนี่ ตอนที่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยโอ้นี่เด็ดเลยหนังควายหนังควายนี่
ข่อย
ยังอันนั้นเด้สิ้นอันนั้นเด้
น้องเด็ดเลยครับ เมนูออนไลน์พี่น้องซีนหมู
ไหนก็บ่เห็น
เที่ยวปลาม่อมพี่น้องอาหารพื้นเมือง ของน้ำบาก สมๆน้อยหนึ่ง เมนูก้อยซีนควายแซ่บหลายพี่น้องนี่
คือว่าออกมาหมดอ่ะ เออเอาออกมาหมดเอา
อาหารเช้าทริปนี้แซ่บหลายกินกับไกด์นำเที่ยวลาววินโดพี่น้องเพิ่นพาเลาะพาเที่ยวทั้งตลาดทั้งบ่อนท่องเที่ยวทางเมืองงอยเก่าแล้วก็ผาชมนาจุดชมวิวงามๆที่บ้านสมพลส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปเลาะเที่ยวตลาดเช้าที่บ้านหนองเขียวซึ่งเป็นตลาดที่มีความสวยงามอยู่กลางป่าธรรมชาติเลาะกินอาหารเช้าในตลาดเช้าบ้านหนองเขียวเมนูข้าวปุ้นน้ำปลาป่อนแซ่บหลายที่บ้านหนองเขียวเมืองงอยแล้วเจอกันนะครับ Mekong on tour พามาเที่ยวหลวงพระบางครับ